ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย ขพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สองร้อยหกสิบห้า ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำไฮถึงบริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ ก็มีการขายทำกำไรทำให้ราคาทองคำเนี่ยค่อยๆไหลลงมาถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เอาจริงๆมีหลุดลงมานิดนึงด้วยนะ แต่แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็กระพริบอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์สอง จนเช้าวันนี้นะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็มีข่าวบวกเข้ามาเล็กน้อยครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเขากำลังกังวลเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่หรือโอไมครอนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มีประมาณการออกมาแล้วนะครับว่ากำลังจะกลายเป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่ในทวีปนะครับ ยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วย ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขากังวลกันว่ารัฐบาลต่างๆจะเอามาตรการล็อกดาวน์กลับมาใช้กันอีกครั้งหนึ่ง และก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยหันกลับมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกันอีกครั้งครับ บวกนะครับกับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ทางธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยเขาประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เรียกว่าพลิกโผเลยทีเดียว นั่นก็เลยทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยกลับมาแข็งค่าอีกครั้งครับ เพราะมีเงินไหลเข้าไปซื้อเงินปอนด์เพื่อที่จะซื้อพันธบัตรของอังกฤษแทน และก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยรวมถึงค่าเงินดอลลาร์นะครับอ่อนตัวลงมาทั้งคู่นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับทองคำได้ครับ สำหรับ Aurora เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า แนวรับที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ